นะครับใครอยากรู้เทคนิคการฝึกดูพระของผมบ้าง ใช่นะครับ อ่ะนี่ โอไปหาพระแก้บนให้หน่อยดิตะกั่วเก่าๆซื้อเข้าไปดีครับ ซื้อเข้าไปดิ วิศวกิจสุดรุ่น2ขอบคุณครับซื้อเข้าไปดิ อย่างเงี้ย โอ้ยพระแบบนี้พระแก้บนไม่เล่น
นี่แหละครับครูครับ
ไม่เล่น พระแก้บนไม่แพง พอบอกไม่เล่นไม่แพง คุณก็ไม่สนใจละ เยอะนะพระถามว่าพระครูสอนมักกะสันเงี้ยไม่เล่น ทำไมไม่เล่นอ่ะก็ไม่รู้เขาไม่เล่น ก็ไอคนนั้นมันบอกไม่รู้เรายังโง่เชื่อคนที่บอกไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะเกาหัวยังไง มันเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพนะเวลาผมไลฟ์เรื่องแบบเนี้ยผมบอกเลย เอาง่ายๆ คุณไปถามคนคนหนึ่งพี่ วัวนมมันเป็นยังไง ไม่รู้วัวนมมันเป็นยังไง พี่จะเรียกไอ้คนที่บอกว่าไม่รู้วัวนมเป็นไงเป็นอาจารย์เปล่า แต่วงการพระเครื่องนี่มันแปลกอย่างหนึ่งนะ ทำไมไม่เล่นไม่รู้สิแต่เราเรียกเขาอาจารย์ เพราะเขาแต่งตัวดี มีหน้าพระแพง ขับรถหรูเรียกเขาอาจารย์มีชื่อเสียงเรียกอาจารย์ เขาบอกว่าไม่รู้ทำไมไม่แพงเขาเรียกเขาอาจารย์ ในพระครูสอนมักกะสันเนี่ย ทำไมไม่แพงไม่รู้แต่ถ้ามาคุยกับผมนะผมบอกดีแขวนไปเลย มันไม่แพงนะพี่ผมบอกหน้าแพง ผมจะพูดว่าพระแพงสู้ไม่ได้ มันเหมือนกับคุณไปกินกับข้าวร้านหนึ่งอะ หรือคุณไปตัดผมร้านหนึ่ง ร้านหนึ่งหัวละพัน ผมบอกร้านเนี้ย200ร้านที่ตัดหัวละพันสู้ไม่ได้ คุณไปร้านไหน
200ครับ
คุณต้องไปร้าน200พอคุณไปลองกินร้านละตัดร้านละพันกับร้านละ200เนี่ยคุณจะรู้เฮ้ยร้านละ200มันดีจริง เหมือนร้านอาหารนะคุณไปนั่งกินร้านนั้น พันฝ่าบอกไปร้านเนี้ย ไม่เกิน500อร่อยกว่าไอ้ร้านละพันกว่าอีกคุณจะไปร้านไหน
ไม่เกิน500ครับ
ถูกมันมีวงการพระวงการเดียวนะ คนขายพระที่ไม่รู้อะไรบอกไม่แพงคุณก็เชื่อ เพราะเรียกเขาอาจารย์ ทั้งที่ไม่ได้สอนอะไรคุณเลย การเป็นอาจารย์นี่ง่ายนิดเดียวซื้อพระแพงๆโชว์ไว้ในตู้ อาจารย์แบบนี้ดูยังไงมึงส่องเอาเหอะในตู้เนี่ยแพ้เป็นแบบนี้แหละ
เขาซื้อพระแพงเขาก็ต้องมีความรู้สิเขาถึงเรียกอาจารย์น่ะ
แต่ถ้าถามพระครูสอนมักกะสันเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า ปลุกเสกพิธี ที่แจกทหารไปรบพระครูสอนเป็นลูกศิษย์นะท่านเจ้ามาวัดสามปลื้ม เป็นศิษย์ใกล้ชิดด้วย ใกล้ชิดกว่าปู่บุญ ใกล้ชิดกว่าสังฆราชแพร แล้วพระเครื่องท่านถอดพิมพ์ท่านเจ้ามาทำด้วย สร้างแจกทหารไปรบด้วย2485ทะเลอร์ทะล่าสร้างวัตถุมงคลมาดิลูกศิษย์แขวนถูกยิงตายดับนะ แต่ถ้าแขวนไปแล้วลูกศิษย์ยิงไม่ตายนั่นเกินนะ เขามีคำพูดอะไรหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ถ้า นะเขาบอกเลยว่าเขาบอกทหารเวียดนามไว้เลยว่า ถ้าเกิดว่ายิงกับทหารที่มันยิงแล้วมันหยุด หยุดเสร็จแล้วมีปืนใหญ่เสริมแล้วมันยิงต่อให้รู้เลยว่านั่นเรากำลังปะทะกับทหาร UN หรือสหรัฐ ถ้ายิงกับทหารกลุ่มหนึ่ง นะยิง แล้วหมอบ คลานยิงแล้วหมอบคลาน
บอกเขาว่า
ให้รู้เลยว่านั่นน่ะกำลังยิงอยู่กับทหารเวียดนาม
นาน
แต่ถ้ายิงกับทหารที่แบบว่ายิงตลอด ไม่หมอบไม่คลาน
ล้มเราขึ้นมาใหม่
ให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือทหารลาว
เอาละ
แต่ถ้าปะทะกับทหารกลุ่มหนึ่งที่มันยิงอย่างเดียวไม่หมอบไม่คลานเดินลุย ก็มันโดนยิงแล้วมันยังลุกขึ้นมาได้
ท่านไทย
ให้รู้ไว้เลยว่านั่นกำลังปะทะกับทหารไทย ซึ่งในสมัยก่อนเขาเรียกทหารไทยว่าทหารผี ด้วยเรื่องแบบนี้คือยิงโดนก็ไม่ตาย นะครับนั่นฉะนั้นคุณอยากดูพระเก่าเป็นตะกั่วสนิมแดงเอาไปดูดิเนี่ย
คนเจอกอง พระแก้บนนะเคียโอ้
สนิมขึ้นจากเนื้อยังไงเนี่ยเป็นองค์ครูของนะฮะการดูพระสนิมแดงทั้งหลายทั้งแหล่ เนี่ยองค์ครูโอ้โหอยากดูท่ากระดานเป็นมีตังซื้อเหรอองค์ละล้านอ่ะ ไปขอเขาดูอ่ะ มันซึมซับเข้าหัวสมองเหรอเขาไม่ให้ดูไปโกรธเขาด้วย ไปเจอพระเก๋เข้ายิ่งหนักเข้ารวยเข้าพงเข้าป่าไปเลยแต่ไอ้แบบเนี้ย ที่มันเป็นครูได้เนี่ย พระเนี่ยนะตะกั่วสร้างปีเดียวกัน จะถูกจะแพง วิธีการดูเหมือนกัน เข้าใจไหมครับนี่ไงองค์ครู เนี่ยอยากดูเหรียญเก่าเป็นเนี่ย คุณดูเหรียญนี้ได้ดูกระไหลทองแบบนี้คุณก็ซื้อพระม่วงบ้านทวนได้ซื้อปู่สุกปากของมะขามเท่าได้ ไม่เห็นยากเลยเนี่ยองค์ครูเนี่ยองค์ครู แต่ มีใครบอกให้เราคิดแบบนี้หรือเปล่า คิดเองไม่ได้ไม่ว่า ไม่มีใครบอกเขาแล้วคิดแบบนี้อีกคนขายพระเนี่ยเขาอยากให้เราโง่ จะได้ไปซื้อพระเขาจะได้เชื่อที่เขาพูด ทุกวงการแหละครับเขาอยากให้คนที่เข้าไปหาเขาเนี่ยโง่ จะได้เห็นเขาเป็นคนสำคัญแล้วก็ซื้อพระจากเขาต้องพึ่งเขา ถ้าฉลาดกว่าเขาอ่ะ คุณจะไปซื้อพระเขาได้ยังไงล่ะ นะครับ แบบนี้แหละครับแพงมากใครอยากได้600เนี่ยองค์เนี้ย600
ดูเนื้อในของสนิมครับว่ามันขึ้นมายังไง มันขึ้นมาจากข้างใน
ฉะนั้นน่ะเวลาผมอ่ะ นะทำไลฟ์หรือผมเอาพระมาเพื่อนๆเนี่ยสังเกตนะพระที่เก็บจากไลฟ์ผมไป นะครับจะเป็นพระ ที่ คุณรู้คุณไป search Google หาประวัติแล้วคุณจะมีความสุขกับพระที่ผมแบ่งให้ไป ผมบอกเลย แล้วพระที่ได้จากผมไปเนี่ยแขวนแล้วเนี่ย สัมผัสถึงสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราได้จริงด้วย ผม รู้มากพอที่จะเลือกพระใช้เลือกพระเก็บเข้าบ้าน พระกระแสผมไม่เคยเอามาให้แฟนเพจเลย เพราะผมรู้ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องลง พระบางอย่างผมนำมาให้ทำไมในวงการไม่ค่อยมีเลยอะพี่ ก็คือเขาเก็บกันหมดเขาไม่เอามาขายไง พระดีจริงใครก็จะออกมาขายกันแล้วครับ แต่บางอย่างพระในฝันพระหลักๆคุณอยากได้ แต่คุณกลัวเก๊ คุณเจอพระแท้คุณก็ไม่ได้เช่าฉะนั้นความรู้สำคัญดูไลฟ์ผมเอาความรู้ไปให้เพียงพอ นะครับเอาความรู้ไปให้เพียงพอ โอเค